สวัสดีครับ พบกับรายการ Coffee Talk Podcast ประจำวันที่ 20 เดือนมกราคมปี 2026 นะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงตลาดอื่นๆบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนตลาดหุ้นอเมริกาปิดนะ เนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิง นะครับ ดังนั้นตลาดอเมริกาก็ไม่วิ่ง เช้านี้เราก็มาดูในฝั่ง เอเชียกันบ้างนะครับ แล้วก็จริงๆเดี๋ยวจะมีแตะด้วยว่า ดาวโจนส์ NASDAQ หรือว่า S&P 500 Futures เช้านี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว <laughs> หลังจากที่มีเรื่องราวหลากหลายเกิดขึ้น นะครับ ก็จริงๆไฮไลท์สำคัญของวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็น ตัวการเลือกตั้งของญี่ปุ่นแล้วกันนะการประกาศยุบสภาแล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 8 ซึ่งเป็นวันที่ 8 เป็นวันเดียวกับประเทศไทยเลยนะที่เราจะมีการเลือกตั้งกัน นะครับ อย่าไปผิดประเทศนะใครบางคนไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงวันนั้นก็ อาจจะสับสนก็ได้ว่าเฮ้ยโอ้โหญี่ปุ่นเขาก็เลือกตั้งกันด้วยเหรอเนี่ย นะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่า ประกาศเลือกตั้งวันเดียวกันพอดีนะ คือนายกญี่ปุ่นเขาเพิ่งประกาศยุบสภาเองนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเลือกวันที่8นะฮะ ของเราเนี่ยประกาศยุบไปก่อนแล้วนะครับเรามีกำหนดล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วเขามาทีหลังเรานะ <laughs> นะครับโอเคนะครับตลาดหุ้นเอเชียเมื่อเช้าก็เรียกได้ว่าบรรยากาศค่อนข้างจะอึมครึมอ่ะ จริงๆปัจจัยกดดันเนี่ยมันมาตั้งแต่เรื่อง geopolitical tension และอย่างที่บอกความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ทรัมป์เนี่ยก็ขู่ว่า จะขึ้นภาษียุโรปนะครับจากปมเรื่องกรีนแลนด์นะฮะแล้วก็ประเทศอย่างเอเชียอย่างพวกเราเนี่ยนะครับก็หนาวไปด้วยเพราะว่าเราก็พึ่งพาการส่งออกใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูในส่วนของปัจจัยหนุนเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะหาไม่เจอเลยนะ มีเพียงแรงซื้อเก็งกำไรบางส่วนในกลุ่มเทคที่หวังพึ่งงบการเงินจากกลุ่ม Big Tech สหรัฐที่จะออกในสัปดาห์นี้นะครับ week นี้จะมี Netflix กับ Intel แล้วก็ ต้องบอกว่านักลงทุนเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ risk off นะ คือยังไม่มั่นใจกับตลาดเท่าไหร่นักเพราะว่ากลัวเรื่องทรัมป์เนี่ยแหละเลย ลังเลอยู่ถือเงินสดดูสถานการณ์กันไปก่อน นะครับ คราวนี้มาดูกันที่ฝั่งญี่ปุ่นแล้วกันเลือกตั้ง snap election มันคือการแบบยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งสายฟ้าแลบ คือการทำ snap election แบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่ รัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างมั่นใจนะครับในคะแนนเสียงในคะแนนนิยมของตัวเอง นะครับแล้วสถานะในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่า สภาเนี่ยเสียงมันค่อนข้างปริ่มน้ำมันทำงานยาก นโยบายการคลังที่จะออกมาเนี่ยมันก็ ต้องระแวดระวังหลังตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยคะแนนเสียงเริ่มกลับมาดี เลือกตั้งใหม่ดีกว่าเผื่อจะได้คะแนนเสียงในสภาที่นั่งในสภาเยอะขึ้น นะครับคือมันก็เหมือนการเป็นการเบสนะแต่มันเป็นการเบสในการที่ เขามีความมั่นใจค่อนข้างสูงอะว่าพอเลือกตั้งใหม่มาแล้วเนี่ยเขาน่าจะได้ที่นั่งในสภาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะนำไปสู่การ อนุมัติเบิกงบประมาณหรือว่าการทำนโยบายที่มันง่ายขึ้น คือทีแรกตลาดก็มองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีถ้าสมมุติ คุณซานาเอะได้เป็นนายกต่อแล้วก็มีเสียงในสภามากขึ้นเพราะว่าคุณซานาเอะแกก็เน้นในเรื่องของการเติบโต มีนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนมี character ที่ ชัดเจนพอสมควร นะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเขามีการประกาศด้วยนะว่า จะพักการเก็บภาษีอาหาร 8% เป็นเวลา2ปี อันนี้ฟังดูดีเลยเพราะว่ากำลังจะแก้ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือข้าวของอาหารค่อนข้างแพง ประชาชนบ่นกันใหญ่นำเข้าแพง ราคาอาหารก็แพงไปด้วยดังนั้นเขาอยากจะมาแก้จุดนี้ พอประกาศแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนแหละ ได้คะแนนเสียงได้ popular นะครับแต่ ตลาดการเงินก็ อาจจะไม่ได้ชอบสิ่งนี้มากนัก ตลาดหุ้นก็ไม่ได้ชอบอะไรที่มันประชานิยมมากนักเนี่ยนะครับคือตลาดหุ้นชอบความมีเสถียรภาพแล้วก็วินัยทางการคลังใช่ไหม คือนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยเขามองว่าญี่ปุ่นเนี่ยหนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะถ้าลดภาษี นะครับรายได้รัฐเนี่ยก็จะหายไปปีละประมาณ5ล้านล้านเยน แล้วถามว่า จะเอาเงินมาจากไหนอะนะฮะความกังวลเรื่อง fiscal health หรือว่าสุขภาพทางการคลังเนี่ยก็กลับมา ทำให้บอนด์ยิลด์ญี่ปุ่นนะครับพุ่ง สูงสุดในรอบ27ปี อย่างที่บอกคือภาษีลดลงนะครับเก็บภาษีได้น้อยลงรายได้ก็ต้องออกบอนด์เพิ่มขึ้น การที่จะออกบอนด์เพิ่มขึ้นนั้นก็ต้องมียิวที่ค่อนข้างสูงนะครับถึงจะดึงดูดให้คนมาซื้อบอนด์ได้ถูกไหมครับ คือมันหลักการ demand supply นะฮะแต่สิ่งที่แลกมาก็คือเรื่องวินัยทางการคลังหนี้เยอะขึ้นจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น อันนี้คือในฝั่งของตลาดการเงินก็อาจจะมองดูว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ แต่นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติมันทำแล้วมันไม่ได้กระทบมากนักเนี่ยนะครับก็อาจจะ ส่งผลดีคือถ้าสมมติลดภาษีอาหาร 8% ไปเนี่ยแล้วมันสามารถกระตุ้น การบริโภคภายในประเทศ domestic consumption ได้ชัดเจนจริงๆนะครับ ก็เชื่อว่าปัจจัยนั้นเนี่ยน่าจะมาช่วย เป็นปัจจัยหนุนนะครับแล้วก็น่าจะกลบในส่วนของประเด็นเรื่องวินัยการคลังไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูระยะยาวแหละว่า คุณซานาเอะ ทาคาอิจิเนี่ยนะครับเขาจะ ดำเนินนโยบายได้ต่อเนื่องแล้วก็ เห็นผลจริงหรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นสั้นๆระยะสั้นๆตอนนี้เนี่ยตลาดกังวลเรื่องวินัยการคลังแหละนะฮะเพราะอย่างที่บอกคุณซานาเอะเขา pro-growth นะเขาอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจเต็มที่ นะครับโดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องวินัยการคลังมากนักคือคำนึงนะแต่เขาไม่ได้แบบรัดกุม เหมือนกับ คนก่อนๆนะฮะที่มีวินัยทางการคลังที่มากกว่านี้ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วก็ต้องหวังว่าให้เขาเลือกตั้งใหม่แล้วก็ได้เสียงในสภาที่ มากขึ้นเพื่อที่จะออกนโยบายได้อย่างเต็มที่นะครับคือเลือกตั้งครั้งนี้ต้องบอกว่าถ้าเลือกปุ๊บแล้วเสียงปริ่มน้ำเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ต่างอะไรกับรอบที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย คุณซานาเอะเนี่ยมั่นใจมากนะว่าจะได้เสียงข้างมากในสภานะครับที่เป็นเสียงไม่ปริ่มน้ำแบบ แต่ก่อนนะครับ โอเคคราวนี้มาดูตลาดฝั่ง อเมริกาที่เป็น futures นะครับเมื่อคืนตลาดจริงๆปิดตลาด future ยังวิ่งนะ ตัวตลาด future เนี่ยนะครับ ดาวโจนส์ future ก็ร่วงไป300จุดเนี่ยเมื่อคืนแล้วก็ S&P 500 NASDAQ Future กอดคอกันร่วงประมาณสัก 1% ได้ อันนี้ก็เป็นเหมือน reaction ของ นักลงทุนในสหรัฐแหละนะครับที่ ตอบสนองต่อโพสต์ของโดนัลด์ทรัมป์ใน Truth Social ที่บอกว่าจะขู่ขึ้นภาษียุโรปนี่คือสัญญาณว่า ตัวความกังวลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันน่าจะส่งผลกระทบนะครับต่อตัวตลาดหุ้น คือในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวตลาดเปิดจริงๆเนี่ยก็ต้องทำใจไว้กันไว้สักนิดนึงว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเทขายออกมาบ้าง เพราะว่าความกังวลเรื่องนี้แหละนะครับ แล้วสถานการณ์ล่าสุดกรีนแลนด์ยุโรป US เป็นยังไงนะครับล่าสุดกองทัพเยอรมันเนี่ยที่ส่งไปลาดตระเวน ถอนกำลังออกมาแล้วนะครับตอนนี้ถอนกำลังออกมาแล้วแล้วก็อยู่ได้แค่44ชั่วโมงเท่านั้นเขาบอกเหมือนไปเช็คอินนะครับเหมือนไปหยั่งเชิงเฉยๆนะครับแต่ไทม์ไลน์ที่มันอันตรายจริงๆมันคือวันที่1กุมภาพันธ์นี้ก็คือทรัมป์จะขึ้นภาษีนำเข้ายุโรป 10% ก่อนนะครับอันนี้แหละเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพราะว่า อย่าลืมยังมีเวลาอีกประมาณ11วันก่อนจะถึง1กุมภาพันธ์ที่ สหรัฐเนี่ยจะเจรจากับกรีนแลนด์และก็เดนมาร์กได้ นะครับคือถ้าสมมติทุกอย่างมันจบลงได้ด้วยดีก่อนวันที่1กุมภาพันธ์ประเด็นเรื่องภาษีก็อาจจะ คลี่คลายลงไป อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับอย่างฝรั่งเศสเองก็ขู่ขึ้นมาแหละว่าเดี๋ยวจะใช้ตัว ACI ที่บอกเนี่ยนะครับเครื่องมือตอบโต้นะครับการบีบบังคับทางเศรษฐกิจ สู้กับอเมริกาซะเลยนะครับอย่ามาแย้มนะเขาบอกงี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าความจริงจะกล้าหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ขอให้10วันข้างหน้านี้เจรจากันได้ไปด้วยดีนะครับมันจะได้ไม่วุ่นวาย อีกอันนึงที่ต้องติดตามนะก็จะมี World Economic Forum อย่างที่บอกว่าจะไปประชุมที่ดาวอสนะครับสวิตเซอร์แลนด์ ในสัปดาห์นี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็เดินทางไปแล้วนะครับเป็นพระเอกของทีม โดนัลด์ทรัมป์ไปนะครับแล้วก็เอาทีมใหญ่ไปด้วยนะผู้นำยุโรปอย่างมาครงก็ไป ของเยอรมันก็ไป เซเลนสกี้ไปด้วยนะครับ CEO อย่างเจนเซนหวงของ NVIDIA นะครับสัตยานาเดล่า Microsoft ก็ไปเยือนด้วย ส่วนคนที่ไม่ไปแน่นอนเดนมาร์กไม่ไป <laughs> เดนมาร์กโกรธนะโกรธเรื่องกรีนแลนด์อยู่ไม่ไปนะสีจิ้นผิงก็ไม่ไปแต่นี้ไม่บอกเหตุผลว่าไม่ไปเพราะอะไรส่วนญี่ปุ่นไม่ไปเพราะว่าติดเลือกตั้งนะอันนี้ก็ ต้องมาติดตามกันว่าจะมีใครพูดอะไรหรือเปล่าใน ดาวอสนะครับแน่นอนแหละสิ่งที่เราต้องฟัง2คนก็คือโดนัลด์ทรัมป์กับเจนเซ่นหวงนั่นเอง <laughs> เป็นบุคคลสำคัญมากๆที่มี impact กับตลาดหุ้นมากๆ ก็สัปดาห์นี้นะครับก็จะมีพวก งบ หุ้นเทคนะฮะอย่าง Netflix Intel ก็จะมีการรายงานออกมาแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้จับตาก็คือตัว bond yield ญี่ปุ่นนี่แหละนะครับอย่างที่บอกว่ามันเด้งมาค่อนข้าง แรงพอสมควรสูงที่สุดในรอบ27ปีใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ อาจจะต้องจับตากันต่อไปนะครับว่าตลาดจะ price in จบสิ้นหรือยังนะฮะแล้วก็มาติดตาม ตัว ผลการเลือกตั้งญี่ปุ่นหลังจากนี้ด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ Coffee Talk Podcast ในวันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันใหม่นะครับสวัสดีครับ